ผมเองก็พูดถึง สังขารชีวิต มัน พูดจริงๆนะมันพยายามยื้ออายุไข มันจริงๆพูดจริงๆลึกๆเลยนะมันสมควรตายแล้ว ลึกๆมันสมควรตายแล้ว แต่พยายามใช้ พยายามใช้พลังยืด พลังยืดยาวอายุไป เติมมันนะ coefficient นะ ใช้พลังเพียรที่จะอยู่ให้ได้ กินอาหารทุกวันนี้ทรมานทรมานมันไม่อยากกินเลยมันทุกข์จริงๆเลย กินอาหารเนี่ย มันเป็นเวลาที่ทุกข์มากที่สุดเลย ปวดขี้ยังไม่ทุกข์เท่า อั้นขี้โอ้ยปวดขี้มันทุกข์นะ ยังไม่ทุกข์เท่าจะกินอาหารโอ้เจ้าพระคุณ กินไปกว่าจะได้ปริมาณนะก็ต้องพยายามให้ได้ปริมาณ ไม่งั้นน้ำหนักจะลด <laughs> ไม่ดี นะเสีย รูปธรรม <laughs> ก็พยายามกินให้มันได้ปริมาณพอที่จะได้เนื้อได้หนัง ก็รักษาได้พอสมควรนะไม่ผอมเกิน ก็ไม่อ้วนไม่เอินแต่ก็อยู่ในสันทัดคนได้ เนี่ยเป็นทุกข์ที่กินอาหารนี่แหละมันเป็นเรื่องที่ชี้บ่ง บอกว่ามัน สังขารร่างกายมันก็ จะไม่รับ โดยธรรมชาติของสังขารร่างกาย จิตวิญญาณนะมันไม่รับอยู่แล้ว จิตวิญญาณนะมัน <laughs> พูดไม่ถูก แต่มันเห็นจริงมันเกิดของเราจริงมันก็เอามาเล่าสู่ฟัง เล่าสู่พวกเราฟัง มีใครเบื่อไม่อยากจะกินอาหารกินอาหารก็ลำบากลำบนมั่งยกมือที่มีไหม ยังไม่มีใครเนาะโดยเฉพาะท่านพ้องไทยก็ยังโอ้โห มัมมัมมัมอยู่เลย ฟันไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ไม่ใส่ ทำมาจะไม่ใส่
โอ้ทำมาจะไม่ใส่
บอกว่าเคี้ยวไม่อร่อย
มันเอามันจริงๆด้วยมันรำคาญนะ
ถ้าใส่ฟันปลอมแล้วเคี้ยวไม่อร่อย
ผมไม่ได้ใส่ <laughs> มันไม่สัมผัส
อุตส่าห์ไปทำมาจากเชียงรายนะครับหมออะไรหมอกล้องหมออะไร ทำมาอย่างดีเลย แต่ไม่ใช้เพราะว่า
มันไม่สัมผัสแท้
เคี้ยวแล้วไม่อร่อย
<laughs>
เอาเหงือกเคี้ยวดีกว่า
เพราะท่านได้เคี้ยวบ้างอย่า
อะ
ใส่ฟันเนี่ยมันจะได้มีน้ำลายเสียเลย
โอ้ยใส่ฟันใส่ปลอมมันก็ กดดันอยู่เหมือนกันนั่นแหละมันก็เคี้ยวมันก็มีแรงกดได้แรงบีบแรง เคี้ยวอยู่ดีอ่ะ นะ ก็หลาย มีใครอยากจะสึกมั่งล่ะ มีไหม ใครอยากไม่บอก <laughs> อยากก็ไม่บอกขายหน้าใครอยากใครจะไปบอกเนาะ ผมว่าก็คงไม่มีใครอยากจะสึกแล้วล่ะเพราะมันชัดเจนมันเห็นแล้วว่าโอ้ชีวิตอยู่ทางนี้ดีแล้ว เบาสบายง่ายว่างไม่ต้อง โดยเฉพาะในสัจธรรมของพระเจ้าที่มันต้องเป็นติดยึดในเรื่องโลกีนี่นะโอ้โหมันเบามันว่างมันสบายจริงๆมันต้องไปรับผิดชอบไม่ต้องไปแบกไปหามโลกีเนี่ยโอ้โห มันเป็นสัจจะจริงๆเลย พวกเราเนี่ยจะบอกได้จริงจัง พวกสายพระป่า เขาก็ไม่พยายามแบกหามนะ เขาก็ไม่พยายามแบกหามแต่เขากดข่ม เขาเป็นการกดข่ม ไม่ใช่เรื่องของปัสสัทธิแต่เป็นเรื่องของวิคัมพนะ สายพระป่า เป็นเรื่องของวิคัมพนะเป็นเรื่องของสมถะเป็นเรื่องของการกดข่มจิตไว้ มันไม่ใช่ปัสสัทธิ สงบอย่างปัสสัทธิมันสงบอย่างกดมันไว้ข่มมันไว้ เขาก็ทำได้หมดแรงกดเมื่อไหร่ก็เหมือนอาลานดาบสอุทกดาบส หมดแรงเมื่อไหร่ก็ ซึ่งมันก็นานข้ามชาติได้ กดมาทั้งชาติโอ้โหไม่ได้ยังไง ฝึกกดมาอ้าวไปภาวนาภาวนาก็คือนั่งกด ภาวนาไม่ได้แปลว่านั่งกดมันแปลว่าการเกิดผลนะ ภาวนา และเกิดผลอย่างกดมันก็เกิดผล แต่เกิดผลอย่างวิปัสสนาอย่างปัญญา มันไม่เหมือนกัน เกิดผลอย่างปัสสัทธินี่มันคือเห็นแจ้งปัสสะ เห็นอยู่ไอ้นั่นมันไม่เห็นมันหนีมันหลับมันหลบมันหลับตาไปเลยมันเข้าภพเข้าภวังค์มันคนละเรื่องกัน ซึ่งของพระเจ้ามันไม่ต้องใช้อันนั้นเลย ไม่ต้องไปใช้นั่งหลับตาเลย หลับตาก็พักผ่อน นะหลับตาก็พักผ่อน หนึ่งพักผ่อน สองใช้ทบทวนธรรมอะไรต่างๆนานา นะ ทบทวนธรรมต่างๆพักผ่อนสามตีเตวิโช ระลึกเลยตรวจสอบเลยทีนี้ตรวจสอบธรรมะต่างๆอะไร ที่ผ่านมาแล้วได้แล้วยังไม่ได้ อะไรที่ยังกำลังปัจจุบันจุตูปปาตญาณญาณที่เห็นความเกิดความดับของมันอยู่ ลัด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  อะไรยังเหลืออาสวะหรืออาสวะหมดแล้วตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกอาสวะหมดแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น หลักธรรมของพระเจ้าเนี่ย มัน ทนต่อการพิสูจน์มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทางนามธรรม ที่ทางโลกียะทางเทวนิยม ต่อให้ฉลาดศาสดาเกิดอีกกี่องค์กี่องค์กี่องค์ทางเทวนิยมไม่มีทางรู้เรื่องนี้ ถ้ารู้ก็มาเป็น สายพุทธแล้ว พุทธมีสายเดียวศาสดาไม่มีสององค์ ศาสดาพุทธ ในยุคเดียวกันกาละเดียวกันเกิดมาไม่มีสององค์ นะแต่ศาสดาทางเทวนิยมก็โอ้โหเยอะ หลายองค์หนักเข้าพระเจ้าคนละ พระเจ้าก็คนละองค์เหมือนกัน นะ ขณะนี้ปาเลสไตน์กับอิสลามก็ อะไร อิสราเอลก็ นะพระเจ้าก็ว่าองค์เดียวกันนะตอนแรกอะ เดี๋ยวนี้ชักแยกกันคนละองค์ <laughs> มันก็ไปมันไม่แน่ไม่นอนไม่เที่ยงหรือแม้แต่ของคริสต์ของอะไรเขาก็ มันสมมุติอ่ะมันยึดถือ มันสร้าง concept สร้าง ความเป็นพระเจ้าของเราเป็นเช่นนี้ต่างกัน โดยที่เรียกว่ามันมีรายละเอียดของอยู่ในภพ อยู่ในภวังค์อยู่ในจิตของแต่ละคน ไม่ตรงกันนะ แต่มันอาจจะคล้ายกันบ้างนะ เพราะงั้นพวกเราเนี่ย ตั้ง ผมจะตั้งประเด็นหรือว่าตั้ง องค์ประกอบที่จะเอาไปใช้เพื่อจะตรวจสอบตัวเอง ดูว่าตัวเองจะ พ้นหรือไม่พ้นก็คือ หนึ่ง เราเป็นคนตื่น เราไม่ใช่เป็นคนซึมเศร้า ไม่ใช่เป็นคนหลบโลก ไม่ใช่เป็นคนหนีโลกนี่หนึ่งเลย เป็นคนอยู่กับปกติตื่นมาก็อ้าวสังสรรค์พบปะ ใครตะใครยังไงเป็นไปตามธรรมชาติธรรมดา ไม่หลบไม่เลี่ยงไม่หนีไม่อยากจะหนีไปอยู่คนเดียวอะไรไม่เลย นี่เป็นประเด็นสำคัญเลย พระอาทิตย์ขึ้น เราตื่น แล้วเราก็สัมผัสสัมพันธ์กับ มวลมนุษย์อื่นใดๆเราก็ตื่นสัมผัสสัมพันธ์ มีอะไรที่จะควรโอปาปราศัยกัน สารณียะปิยกรณะครุกรณะสังคหะ ช่วยกัน นะเกิดมาก็ระลึกถึงกัน มันตื่นที่ตื่นคนนอนหลับก็ต่างคนต่างพักไปสิ แต่ตื่นมาแล้วก็อ้าว ระลึกถึงกัน ควรจะสัมผัสสัมพันธ์ควรจะทำงานอะไรร่วมกัน สารณียะ ด้วยความรักด้วยความเคารพ ด้วยการช่วยกันสังคหะไม่วิวาทกันสามัคคียะพร้อมเพรียงกัน เอกีภาวะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือว่าเป็นปึกแผ่นกันอยู่อย่างดีเลย นี่มันครบแล้วที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ อยู่ในรายละเอียดพวกนี้ เพราะคนตื่นมาแล้วมีพุทธพจน์7นี้ แล้วคุณก็ดำเนินชีวิตไปสินะ ระลึกถึงใครที่อยู่ใกล้ แล้วก็มีอะไรที่จะสัมพันธ์ จะแสดงความรักจะแสดงความเคารพจะแสดงความช่วยเหลือ แสดงความไม่วิวาท แสดงความเป็นสามัคคีแสดงความเป็นเอกภาพ คุณก็ประพฤติ แค่บทนี้บทเดียวคุณทำได้สำเร็จแล้วก็สบายใจแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยอย่างหมู่เรานี่เรื่องน้อยเอาวิวาทะก็น้อย สามัคคียะก็ยิ่งจริงเอกีภาวะก็จริง สังฆะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็จริง เคารพกันก็จริง รักกันก็จริงระลึกถึงกันก็จริง นี่มันพิสูจน์ความจริงได้ว่าคนกลุ่มนี้ตรงตามคำตรัสตรงตามพระอนุสาสนี ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ผมพูดไปนี่ผมโมเมป่ะ พวกเราเป็นอย่างที่ว่านี่ป่ะ เป็นไหม นี่คือความสำเร็จนี่คือความจริง นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติกับมนุษย์ชาติยุคนี้ ที่พระพุทธเจ้าตรัสปรินิพพานไปแล้วตั้ง 2,500 กว่าปีเนี่ยมันเป็นผลจริงตรงกันกับของพระพุทธเจ้ายุค ของท่าน ก็เป็นเช่นนี้ยุคนี้เราก็มีคน พิสูจน์ตรงตามที่คำสอนคำตรัสพระพุทธเจ้า จริงตรงกันอยู่ มันก็รักษาความจริงนี้อยู่ได้ เทศสมาคมทำได้ไหม เป็นจริงไหม ผมว่าไม่ได้เลย ผมว่านะ มีส่วนตัวมันไม่ได้เป็นหมวดหมู่นะ ของแต่ละสมาคม แต่ส่วนตัวก็ไม่สมบูรณ์แบบ เพราะสมบูรณ์แบบต้องมีทั้งหมู่และตัวเรา ไม่ขาดกันนะ ทั้งตัวเราและหมู่ ถ้าอย่างแต่เราของคุณปลีกเดียวไปทำตัวเดียวคุณอิสระคุณไม่มีกิเลสคุณว่าคุณไม่มีกิเลสอะไร มันพิสูจน์ไม่จริงพิสูจน์จริงก็ต้องตัวหมู่ที่ มันต้องลงกันได้เป็นศีลสามัญญตาทิฏฐิสามัญญตาสิ ต่างคนต่างอยู่แม้จะศีลต่างกันบารมีต่างกันก็อยู่ร่วมกันอย่างเสมอสมาน ใช้คำภาษาไทยว่าเสมอเสมอตามสมานตามที่มันสมานกันได้ ตามลำดับ มันก็อยู่กันอย่างสบาย นะอยู่อย่างสบาย ผมเองผมพยายาม ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกว่าเอ๊ะธรรมะพระพุทธเจ้า ที่ผมพยายามเอามา อธิบายเอามาเปิดเผยเอามาขยายความของพระพุทธเจ้า มันถูกตรงไหม มันลึกซึ้งพอไหม แล้วพวกเราฟังเข้าใจตามที่ผมพูดไหม เข้าใจแล้วเอามาปฏิบัติประพฤติจริงไหม ประพฤติแล้วได้ผลไหม คุณว่าได้ผลไหม เบาๆเนาะ ไม่หนักแน่นเท่าไหร่ ไม่ได้ตั้งหลักใช่ไหมถามไม่ทัน แล้วก็เลยไม่อยากไม่กล้าตอบเนี่ยคือความยังไม่เด็ดดัดไม่เด็ดขาด ยังไม่มั่นใจ นะ ถ้าผมถามอีกทีนี้เสียงดังกว่านี้ คำตอบจะดังกว่านี้ ยังไม่ตั้งหลักมันก็เลยเอ๊ะเรามันได้เพราะว่า นี่คือการตรวจสอบจริงๆเลยว่า เรามาปฏิบัติธรรมรู้เจ้าโลกุตรธรรมเราได้ผลหรือไม่ได้ผลจริง นะ เราตรวจสอบ มันได้ผลจริงมันมั่นใจจริง มันไม่มีอะไรโอนเอ็นมันมีอะไรหวั่นไหวอเนนชา มันไม่หวั่นไหวมัน มันไม่มีปัญหา ยิ่งกว่าอะไรถ้าเรียกอะไรเสาหลักปักอะไร ไม่ใช่ปักเลนนะ เสา ระเนียดเสาระเนียดปักแน่น นะ มัน แน่นมันมั่นคงมันยืนหยัด ว่ากันจริงๆแล้ว50 กว่าปีที่ผมทำงานมาเอาโลกุตรธรรมของเจ้ามาประกาศ แล้วพวกคุณก็ได้มา แล้วก็จนกระทั่งมาเป็นมวล มาเป็นชาวอโศกมาเป็นสมณะชาวอโศกกันจนกระทั่งมีชีวิตอยู่วันนี้ หลายผู้หลายคนก็ไม่มีที่ไปแล้วมันแก่แล้วไปไหนก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> แต่ที่จริงไม่ใช่หรอก มันมีปัญญามันมีภูมิธรรมรู้ว่าจะไปไหนก็ที่นี่แหละมันมีความฉลาด ไม่ใช่ไม่ไปเพราะแก่แต่ไม่ไปเพราะปัญญา <laughs> ไม่ไปไหนหรอกเพราะปัญญาไม่ใช่ไปไหนเพราะมันไปไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่รอดแล้วแก่แล้วก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ไปไหนเพราะมันมีตัวรู้มีธาตุรู้ปัญญารู้ที่รู้ชัดเจนจริง นะ